ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ลุงอิ๊ดงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขชุดสองตัว สามแปด แปดสาม เลขนำโชค งวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่น สี่ ห้า เลขชุดสองตัว สี่หก สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่สอง ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าสอง สามหก สามศูนย์ สามเจ็ด สามสอง แม่ตะเคียนทองให้โชคงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขมงคลปักหลักบน ศูนย์ หนึ่ง สาม หก เลขปักหลักร้อย หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด เลขปักหลักสิบ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เลขปักหลักหน่วย สอง หก แปด เก้า เลขชุดสองตัวบน ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เลขมงคลปักหลักล่าง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ เลขปักหลักสิบ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เลขปักหลักหน่วย หนึ่ง สาม หก เก้า เลขชุดสองตัว ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า ในงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เลขปักหลักบน ห้า เข้าหลักร้อย เจ็ด เข้าหลักหน่วย ส่วนเลขปักหลักร้อยสิบหน่วยเข้าสลับที่กันนะครับ ก็คือ เลขปักหลักร้อยเก้า ไปเข้าหลักสิบ ส่วนเลขปักหลักสิบ ห้า ไปเข้าหลักร้อย มีเลขปักหลักหน่วย เจ็ด ที่มาตรงหลักนะครับ สำหรับเลข ชุดสองตัวล่าง เก้า เจ็ด ไปเข้าสองตัวบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์